สวัสดีค่ะ ช่องแม่ดากกอกนะคะมาดู
ลบคลิปไหมก็ลงไปแล้วอ่ะ
กันว่าคุณทนายมีอะไร
มาเขาบอกให้เราลบ เอางั้นผมเป็นตัวแทนลุงพลบอกให้คุณลบคลิปที่คุณถ่ายบ้านลุงพลด้วย ใช่ไหมคุณก็ถ่ายบ้านลุงพลนะผมเห็นนะรูปนั้นผมเห็นอยู่ คุณยืนถ่ายมาทางนี้คุณเห็นเปล่าห้ามบันทึกวีโออ่ะ ผมว่าเรื่องเล็กๆให้มองข้ามไปเขานะหมายถึงเขากับเรานะ
ค่ะ
คือจริงๆมันไม่ได้เป็นการถ่ายให้คุณเสื่อมเสียแล้วไปลงระบุว่าโจร เขาบอกชายปริศนาใครก็ไม่รู้ ใช่ไหมแค่นั้นเองไม่มีอะไรชายปริศนาไม่ได้เป็นคำหยาบหรือคำดูหมิ่นใส่ความอะไรใคร ใช่ไหมครับ
แล้วใครเป็นคนที่จะ ฟ้องครับสปาน
ก็เห็น FC คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ
FC บอกมาเฉย
ให้เขาฟ้องก็เหมือนกับนั่นน่ะเหมือนกับไอ้เขย่าไมโครโฟนฟ้องอุตลุดฟ้องทำบ้าอะไรก็ไม่รู้
ภายใน 3 วัน
นั่นน่ะคล้ายๆกันน่ะ ขยันก็มานั่นหรอก ข้อหาละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ไม่มีอะไรครับ
แต่เห็นว่าไม่ใช่เจ้าตัวนะที่จะฟ้อง
แล้วงั้นเดี๋ยวต่อไปนักข่าวคนไหนเอาคลิปวิดีโอผมไปลงเอาเรื่องนะ ผมจะลงสงวนสิทธิ์คลิปวิดีโอผมแล้วนะทุกท่านนะ ต่อไปช่องข่าวไหนที่เอาคลิปวิดีโอดูดคลิปวิดีโอของทุกท่านไปลงข้อความข้างใต้เลยนะห้ามเอาไปถ่ายทอดก่อนได้รับอนุญาตนะครับ ถ้ามันจะเล่นกันอย่างเงี้ย
พี่ทนายมีคำถามครับ ถ้าเกิดเขาฟ้องเราแล้วแบบเรื่องไปถึงอัยการมันตกไปอย่างเงี้ย เราฟ้องกลับได้ไหมครับ
ฟ้องกลับ ฟ้องกลับครับแค่นี้
ได้ตังค์ง่ายเนาะอย่างเงี้ย
โอ้ยเรื่องนี้ไม่ถึงหรอกครับเรื่องจิ๊บจิ๊บครับ
ถูกตามนั้นฟ้องมาเลยครับเดี๋ยวฟ้องกลับ
ข้อหาเป็นระหุโทษไม่มีอะไร ไม่ได้เรื่องใหญ่โตอะไรไม่ได้ฆ่าคนตายไม่ได้อะไรพวกนี้ไม่เกี่ยว
ๆใช่ครับถูกต้องแล้ว ถ้าจะลบก็เดี๋ยวขอดูดก่อนนะ จะดูดต่อ
คือจริงๆคุณเห็นไหมเขาดูดบางทีเขาดูดคลิปของพวกคุณที่ถ่าย
เขาก็ขอไงจะลบอ่ะ
ขอก่อนค่อยลบบ่
ลุงกับถ่ายผมพวกนี้ไปเนี่ย เขาก็ไม่เคยขออนุญาตนะ ไม่มีนะ
ก็เลยอยากจะถามว่าเราผิดไหมนี่นะคะ
อันนั้นจะแจ้งกว่าอีก ไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าทุกคนจะสงวนสิทธิ์กันแบบนี้ ช่องข่าวใหญ่เจ้ากันแบบนี้เลยเหรอ ทำไมไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันล่ะ ใช่ไหมฮะ ชายปริศนาถ่ายรูปบ้านลุงอ่ะผิดตรงไหนวะ
อืม
ก็ไม่ได้ผิดนะ
ไม่ผิดครับ
ผมไปหมิ่นประมาทคุณตรงไหนอ่ะ เอาแต่ว่าตอนคุณถ่ายเขาเขาถ่ายไปทางนี้เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
อ่ะต่างคนต่างถ่าย
ค่ะเขาก็มาถ่ายรูปลุงถ่ายบริเวณนี้นะคะ
เขากำลังถ่ายลงอยู่
อ้าวก็นั่นไงก็ห้ามบันทึกวีโอห้ามถ่ายภาพเห็นเปล่าอ่ะ
อืม
นะครับไม่เอาอย่าไปเล่นอย่างนี้เลยนักข่าวควรจะใจกว้างกว่านี้หน่อย
ครับ
นะฮะเวลามาขอข่าวจากพวกผมผมก็ให้ แล้วบางทีให้10ไปพูด100ก็ยังมีเลย
อืม
ก็ยังไม่ว่าอะไรไม่ต้องตื่นเต้นครับไม่มีอะไรหรอกครับ นี่แหละผมคิดว่าเรื่องอะไร ถ้าต่อไปจะตั้งกฎเหล็กกันแบบนี้นักข่าวแทบไม่ได้ข่าวจากเราเลยนะเอาไหมเอาไหม คืออย่าทำเลยครับขอร้อง นะฮะ
ต่างคนต่างทำมาหากินไปเนาะ
ถูกต้องมันไม่มีเรื่องใหญ่โตอะไร บางทีคุณขับรถผ่านมาคุณก็ถ่ายกาดพวกผมนั่งกันอยู่ ผมสวดมนต์พวกคุณคุณก็ถ่ายบางทีดึงคลิปพวกผมไปใช้ ขออนุญาตยัง ใช่ไหมเหมือนกันน่ะคนเราเนาะนิดหน่อยตรงนี้ ช่อง7เหรอ คุยได้นี่คุยกับเขาสิไม่เป็นไรนี่เนาะ เขาบอกเป็นนักข่าวช่อง7เหรอ
ช่องเจ็ดไม่ได้ฟ้องนะครับ
อ้าวใครจะ
อีกคนค่ะ
ตตครับต
ฟ้องวะ
อีกคน
ตครับ
โอ้ยเลอะเทอะแล้วไอ้นั่นน่ะ
ผมก็ยังว่า
ผมนึกว่านักข่าวก็ไม่ยุ่งหรอก นักข่าวพี่นักข่าวเขารู้ว่าเขาเป็นคนสาธารณะเหมือนกัน
ครับผม
อ๋อไอตัวนั้นเหรอ
ครับตัวเดียวนั่นแหละ
โอ้ย
คอมเมนต์อยู่ก็ยังไม่เข้าไปดูรายละเอียดมากมายอย่างนี้นะคะ
ให้ราคาด้วยเหรอ
อันนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ทนายฟังแป๊บนึงก็คือว่าพี่สาวปานน่ะแกถ่าย คนที่ถ่ายก็คือเขาเป็นนักข่าว แต่คนที่กุข่าวว่าจะฟ้องเนี่ยก็คือไม่ใช่คนคนนั้น
ฟ้อง
เขาไม่ใช่ผู้เสียหายครับ
ครับผม
อ่ะงั้นโอเค
คือคนนั้นเขาไม่ได้ฟ้อง
นั่นแหละค่ะ
ครับคนนั้นนะเราใช้คำว่าคนนั้นนะ
แต่เป็นอีกคนเนาะของกันเนาะ
คนนั้นครับ
คนนั้น
ไปฟ้องเตี่ยมึงอะ นั่นเองคนนั้นนะผมพูดถึงคนนั้นนะไม่ได้พูดถึงนั่นนะ ครั้งหนึ่ง ไม่มีอะไรครับคุณ
อ๋อสปานสบายใจได้
ผมเห็นหลายรอบแล้วคนเนี้ย นะ
สาวปันก็หนักใจเนาะ
ก็สปานก็หน้านิ่งคิ้วขมวดนะคะ
คือพวกเราเป็นคนที่ค่อนข้างจะอ่อนไหวไง
ก็เป็นห่วงพี่เขา
หนึ่งความรู้ไม่มีอะไรไม่มีแล้วก็ไม่เคยเจอสภาวะพอเจอลมกระโชกมาก็รู้สึกหนาวแล้ว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ผมถึงบอกทุกคนไงว่าเวลาอยู่ตรงนี้ต้องเข้มแข็งกว่านี้ เราจะเป็นนักข่าวสายยูทูบเบอร์พวกนี้เราต้องเข้าใจเรื่องกฎหมายด้วยว่าอะไรพูดแล้วโดนหมิ่นใช่ไหมยกตัวอย่างก็ได้น้อง สุด love ผมไอ้จักรีอย่างเงี้ย เวลาพูดรุนแรงเกินไปอย่าทำให้อยู่ในความพอดี ให้อยู่ในการเสนอข่าวที่เป็นกลาง นะครับ นะเพราะฉะนั้นอย่ารุนแรงเกินไป แต่สายเขาก็สาย dark อยู่แล้วพวกนั้นนะก็รู้อยู่ ด่าได้ด่า จนกระทั่งผมไม่มีอะไรเหลืออยู่แล้วบางที แล้วผมต้องไปแคร์เขาไหมอ่ะใช่ไหม นะทนายขยะอย่างเงี้ย นะผมก็บอกไอ้ขยะสังคมบ้างก็เป็นไรอ่ะ ไม่ได้หมายถึงใครอย่าไปร้อนตัวสิ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น สงครามสื่อมันเป็นแบบนี้จริงๆ เขาด่าเราทั้งวันไม่มีวันไหนที่เขาไม่หยุดด่าเรา ต้องชินกับมันเหมือนโควิดต้องอยู่กับมันให้ได้ นะฮะปล่อยเลยครับเขาไม่ใช่ผู้เสียหายครับอ่ะสรุปเลย เขาไม่ใช่ผู้เสียหายทางคดีที่จะแจ้งความครับไม่เกี่ยวครับ เพราะเขารู้จุดไงเวลาจี้ใครแล้วมันกระเด้งไง ทำไมด่าผมเป็นปีแล้วเดี๋ยวผมไม่เคยคิดจะไปแจ้งความสักที ถูกไหมฮะผมเฉยๆบางที บางอย่างอโหสิได้อโหสิไป สังคมจะเป็นคนตัดสินพวกเรา ยูทูบเบอร์สายกกอก เป็นคนไม่ดีสังคมจะเป็นคนตัดสินพวกเราเพราะพวกเราเป็นฝ่ายถูกกระทำอยู่เรื่อย ถูกกระทำนะผมใช้คำนี้นะ แต่ทุกคนก็เล่นงานแต่พวกเราอยู่อย่างเงี้ย แล้วเราจะทำกันยังไงครับถ้าเราไม่เข้มแข็งด้วยตัวเราเองใช่ไหม นะอันนี้ไม่ซีเรียสครับผมคิดว่านักข่าวจะฟ้องอ๋อนักข่าวไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่ต้องไปลบไม่ต้องไปลบ
ลบทำไมอ่ะไม่ต้องลบชายปริศนาก็ชายปริศนาไม่เป็นไรอ่ะ ผมเห็นแล้วตัวนิดเดียวแทบจะมองหน้าไม่เห็นเลย
ไม่รู้จักใคร
คลิปนี้ผมก็ดูอยู่
ไม่รู้จักด้วยซ้ำไป
คือบางทีผมไม่ได้มาแต่ผมตามคลิปดูครับบางทีเปิดดูเล่นๆว่าอะไรวะ นั่นเองที่มีวงแดงๆเล็กๆอยู่ตรงนู้นไกลๆชายปริศนาผมเห็นอยู่ นะครับไม่ซีเรียสครับไม่ซีเรียสไม่ต้องกังวลโดยเฉพาะไอ้คนพูดว่าจะฟ้องเนี่ยมันไม่ใช่ผู้เสียหายนะครับแค่นั้นเองเคยเห็นมันทำอะไรประสบความสำเร็จสักเรื่องไหมล่ะ เคยเห็นไหมครับ ไม่มีครับ นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปให้ราคามัน นะไม่ต้องไปให้ราคามันนะผมว่าเราอยู่กันอย่างนี้มีความสุขแล้วทุกท่านครับ ที่นี่คือแดนสวรรค์ของคุณแล้วหนึ่งอยู่ตรงนี้ก็ทำมาหากินได้ สองมีน้ำใจปันกัน สามเป็นแดนกักกันที่ดีมากเลยคือไม่ต้องไปสุงสิงกับคนภายนอกโควิดมันจะไม่มานะครับเนาะง่ายกว่าครับง่ายกว่าผมพูดอะไรรุนแรงไปก็กราบขออภัยนะ แต่ผมต้องการทุกท่านได้เห็นว่ามันไม่ได้มีอะไร แต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะครับ มีไหมฮะ
ไม่มีค่ะต้องขอบคุณมากนะคะทนายนะคะค่ะ
ไม่มีนะโอเคโอเคครับไม่เป็นไรครับ
ขอบคุณค่ะ
สบายใจขึ้นมาอีกหน่อยครับเพราะว่าเรามีทนายช่วยแล้วนะครับ มาเปิดคืน
แต่อย่ามีเรื่องมาบ่อย
ไม่งั้น ไม่งั้นคงนอนไม่หลับแน่ๆเนาะ
อันนั้นกระดาษอะไรอ่ะ ของใครอ่ะ อ๋อ
วาง
นะโอเคเนาะ
ปานก็สบายใจขึ้นเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจนะคะปานนะสู้ๆเนาะ
ก่อน จะฟ้
เรื่องไม่เป็นเรื่องเนาะ
ถ้าไม่ได้ปรึกษา
องเขากลับไปเช็คกฎหมายก่อนจะมาฟ้องเขา
ถ้าไม่ได้ปรึกษาทนายคงนอนไม่หลับแน่ๆเนาะสาวป่านเนาะ
เขาก็สร้างคอนเทนต์ของเขาไปอย่างนั้นแหละ
น้องเพิ่งรู้วันนี้
เหรอ
ไปขึ้นลำไย3-4 วันกลับมาจะฟ้องแล้ว
โอ้ย
งงเลย
นี่ไงสร้างคอนเทนต์เนี่ย เร็วๆหน่อยนะจ๊ะพี่หนูรออยู่
ไม่เอา
กลัวแล้วว่ะสาวป่าน
ไม่กล้า
มาไวๆเด้อพี่เด้อนะ
ปิดหน้าเนาะ
ไม่อยากท้าเนาะสาวป่านเนาะ
คือคดีพวกนี้มันไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไรครับคดีไม่ได้มีอะไรมันเป็นคดีที่เล็กน้อย ของยายจำลองยังแรงกว่าอีก เพราะนั้นก็หาหมิ่นประมาทใช่ไหมของคุณมันคดีละเมิดสิทธิส่วนบุคคลกันอะไรน้อยอยู่แล้ว
ไปเธอขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะสำหรับคำแนะนำค่ะ
มาเปิดคืนเปิดคืน เปิด
ต้องฝากดูเด็กๆให้ผมด้วยนะครับอย่าหล่นลงมานะ
เลย
คือต้องเตือนด้วยนะครับ
เอาใครเป็นคนปิดก็เปิดให้แล้ว
ไปคนปิดให้เปิด
ต้องเตือนด้วยนะต้องบอกเจ้าของ อันนี้ต้องบอกเจ้าของร้านกาแฟด้วยว่าถ้าเด็กหล่นลงมาเจ้าของร้านรับผิดชอบนะครับ
เปิดไม่เป็นแล้วใช่ไหม เปิดเลยเปิดเลย
ต้องระวังนะครับ
นั่นนะเปิดเข้าไป
ยอดกำลังขึ้นคุณจะไปปิดทำไม
กดเข้าไป ในคลิปนั่นแล้วก็
กด
ไปคุณรอ
กดไปที่ดินสอ
เข้าไป มันมีดินสออยู่ไม่ใช่บอไหนคือ
กดเข้าไปในดินสอก็เนี่ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ
รอไม่ทันคลิปเขาแล้วนะ
กดเข้าไปดินสอนั่นแหละ
คะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องลบ